นะ พยาบาลพยาบาล ครับไม่ต้องไปครับอ่า อ่าเจ้าเจ้าครับเจ้าครับเอาพยาบาล ครับมันเสียนะครับ ให้มันมันเจ็บขึ้นครับย่าเถอะอะไรครับเพราะว่า
ว่าบ่เป็นหยังครับบ่เป็นหยังบ่เป็นหยังครับบ่เป็นหยัง
บ่ได้บ่ได้ครับบ่ได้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 
ผมบ่เข้าครับผมบ่เข้าผมบ่เข้าครับ
บ่ได้ครับ บ่ได้ครับบ่ได้บ่ได้
แต่ว่าอยากเห็นหน้าซื่อๆครับ
มันบ่แม่น ถ้า
ผมอยากเห็นหน้าซื่อๆครับ
ทำแผนบ่ได้ ถ้าทำแผนไม่เสร็จรูปคดีจะไม่เรียบร้อยนะครับ ก็ต้องให้เรียบร้อยนะครับ
ผมบ่เขาแต่ว่า
อันมันก็บ่ได้จังอันครับ มันสิมีความผิด เฮาสิมีความผิดคือกัน ว่าอย่างว่าเฮ็ดเพราะว่าการทำลายร่างกายคนมันเป็นความผิด เออ ใจเย็นใจเย็นครับใจเย็นใจเย็น ใจร้อนใจร้อน
ผมบ่กล้ากินหรอกครับ
ใจร้อนครับ เอาเย็นๆได้ไหมครับ แยกออกไปครับแยกออกไปแยกออกไปครับ
พ่อกับแม่บ่สอนบ่
ใจเย็นครับใจเย็นใจร้อนครับอ่าช่วยกัน ให้ความร่วมมือด้วยกันครับเพื่อ เพื่อนะครับ เดี๋ยวขออนุญาต ขออนุญาตครับ อะไรครับ
พ่อบ่สอนมันบ่
ใจเย็นครับใจเย็น
คุ้มกันไกลเด้อ
ขออนุญาตและคดีนี้ก่อเหตุแบบอุกอาจนะครับมาจ่อยิงแล้วก็ยิงทั้งคุณตาคุณยายไปตั้งแต่คืนวันที่ยี่สิบแปด ผมมาถึงที่นี่เช้าวันที่ยี่สิบเก้านะครับก็ แรกๆที่ฟังเสียงก็ยังรู้สึกตกใจและหวั่นๆว่าจะมีตำรวจดอนจานลูกน้องผมเข้าไปเกี่ยวข้องด้วยหรือเปล่าแต่วันนี้ขออนุญาตเรียนยืนยันด้วยเกียรติของผู้การกาฬสินธุ์ว่าเคสนี้ไม่มีตำรวจคนไหนของจังหวัดกาฬสินธุ์เข้าไปเกี่ยวข้อง ทั้งหมดอันนี้ขออนุญาตเรียนยืนยันนะครับแล้วก็ ขอบพระคุณ ผมผมอยากผมอยากฝากให้เสียงปรบมือไปดังไปถึงตำรวจดอนจานทุกท่านนะครับแต่ว่า แต่ว่า
เอาก็เป็นครับแต่ก็ต้องไปอะไรที่ดีนะครับเจ้าของผู้ใหญ่บ้านผู้น้องครับไป ไปกันด้วยพี่น้องนะผู้ใหญ่บ้านผู้ใหญ่บ้าน ครับก็ต้องนะครับ อ่า ช่วยช่วยครับ เอาผู้ใหญ่บ้าน ใส่ครับไม่เช็ดทิ้งครับญาตินะครับเพราะว่า ก็ได้ก็ได้ครับก็ได้ก็ได้มันเรียน ถ้าทำแผนไม่เสร็จรูปคดีจะไม่เรียบร้อยนะครับ ก็ต้อง
มือปืนนาเหี้ยสันดานเหี้ยอีกอยู่
อ่า บนครับบน อ่าบนครับบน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  บนครับบนบนบน บนครับผม
สัตว์เอ้ย หน้าตายังเหี้ยเลยไอ้สัตว์
ใจเย็น
ตายซะบักสันดาน
ใจเย็นใจเย็น
ตัวแม่งสิน้อเนาะ กินยาชัดๆเลยวะ
ใจเย็นใจเย็นครับครับอ่าช่วยกันครับ ใส่ชุดนี้นะครับ
เอายิ่งนี่บ่อยู่